สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในรายการทันเทลงทุนทอง กลับมาพบกับผมเป็นประจำครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทองยังคงขึ้นต่อนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งบ้านเราเนี่ย สามหมื่นสี่พันสองร้อย เนี่ยคอยไม่นานแล้วครับ แนะนำนะครับว่าเล่นสั้นทยอยเข้าสะสมรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สินค้าใหม่ ล็อกเก็ตและสร้อยคอ ใส่ทองคำแท่ง เลขมงคล เงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ทองคำแท่งเลขมงคลได้ทุกขนาด ล็อกเก็ตเริ่มต้น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สร้อยคอโชเกอร์เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาเริ่มกันที่ราคาทองคำในบ้านเราครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายมานี้นะครับ บ่ายสามโมงสี่สิบนาทีเนี่ย สมาคมนะครับมีการประกาศออกมาถึงสามครั้งนะครับ ล่าสุดในส่วนของทองคำแท่งเนี่ย เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ สมาคมเนี่ยรับซื้อคืนจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ขายออกนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ครับ ก็ประกาศออกมาครั้งที่สามนะครับ ปรับบวกเพิ่มมา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จากราคาปิดของเมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยจากทางออสสิริสครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ออสสิริสรับซื้อคืนจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ส่วนขายออกนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ ก็เกินป้ายมา เดี๋ยวสมาคมอาจจะมีการปรับขึ้นอีกนะครับ อีกสัก ห้าสิบ บาทก็อาจจะเท่ากับ อ่า เท่ากับช่วง ช่วงแรกนะครับ ที่มีการประกาศออกมาก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงทั้งหมดบวกมา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของราคาทองคำสปอตนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ก็บวกเพิ่มมา ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ จากราคาเปิดครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับ ราคาทองคำกลับมาปิดบวกได้เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเนี่ยมีการเข้าซื้อทองคำในฐานะทรัพย์สินที่ปลอดภัย ยังคงอยู่บนสถานการณ์นะครับ ความตึงเครียดในตะวันออกกลางครับ ที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนนะครับ ในแรงซื้อทองคำครับ ให้มีการปรับตัวขึ้นมาได้ โดยทางการอิสราเอลนะครับ ยืนยันว่าจะไม่ล้มเลิกแผนการโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซานะครับ เนื่องจากว่ายังคงมีชาวอิสราเอลเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียว ที่ยังคงถูกกลุ่มฮามาสนะครับจับเป็นตัวประกันไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดสงครามนะครับ มีความเบาบางลง หรือว่าลดความรุนแรงลงนะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ ราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงได้ครับ มาต่อกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้กันบ้างครับ คืนนี้นะครับ ฝั่งสหรัฐนะครับ จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยหลายตัวเลยทีเดียว ก็คาดว่าราคาทองคำคืนนี้น่าจะผันผวนไม่ต่างจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มาดูกันที่ตัวเลขแรกนะครับ ตอนเวลาทุ่มครึ่ง เป็นตัวเลข จี ดี พี ครับ ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศประจำไตรมาสที่สาม ตัวเลขคาดการณ์นะครับ ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับ จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หากประกาศออกมานะครับ ตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาด หรือว่ามากกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ สำคัญอีกไหมตัวหนึ่งนะครับตอนเวลาทุ่มครึ่งเวลาเดียวกันเลยครับเป็นจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดพัน รายครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน รายหากประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่ามากกว่าครั้งก่อนก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้นะครับ ตัวเลขถัดมานะครับก็สำคัญรองลงมานะครับเป็นในส่วนของยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนครับที่ไม่รวมในส่วนของด้านการขนส่งตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขครั้งก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหากประกาศออกมาตัวเลขออกมาลดลงนะครับตามคาดหรือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนครับที่รวมทั้งหมดเลยตัวเลขคาดการณ์เนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวครั้งก่อนนะครับก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หากประกาศออกมานะครับตัวเลขเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ เท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้นะครับก็คือย้อนแย้งกันอยู่นะครับถ้ายังไงเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันนะครับแต่ก็คาดว่าราคาทองคำน่าจะผันผวนไม่ต่างจากเมื่อคืนที่ผ่านมาครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผันผวนอย่างหนักเลยทีเดียวครับปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญครับปรับตัวลงมาต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด ยี่สิบสี่ เหรียญนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ในส่วนของราคาทองคำนะครับจากทางออสซิลิสแล้วครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยออสซิลิสรับซื้อคืนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบ บาทครับส่วนฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท ในส่วนของกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับมีการเข้ามาซื้อเพิ่มนะครับบวกมาเนี่ยหนึ่งตันกว่าๆนะครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ตันนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับมีการกลับเข้ามาซื้อแบบนี้นะครับตรงนี้ก็มองว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ สำหรับในส่วนของค่าเงินบาทนะครับก็ผันผวนกลับมาอ่อนค่าอีกแล้วนะครับสอดคล้องตามการแข่งค่าขึ้นในส่วนของดอลลาร์ครับต้องมาจับตาดูนะครับว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะกลับเข้ามาเทขายทั้งในส่วนของหุ้นและก็บอนด์ไทยเราเพิ่มเติมหรือไม่นะครับหลังจากที่ตลาดหุ้นนะครับของทางสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีการปรับตัวลงมาแรงเลยทีเดียวประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ สามสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับถึง สามสิบหกจุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับเงินบาทนะครับจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ครับสำหรับส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับ ล่าสุดในช่วงบ่ายมานี้นะครับเงินบาทเนี่ยก็ยังคงทรงตัวอยู่เท่ากับราคาช่วงเช้านะครับก็คือ สามสิบหกจุด สามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับเงินบาทกลับมาอ่อนค่าแบบนี้นะครับทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยมีการปรับบวกเพิ่มมาเกือบๆจะสี่ร้อยบาทเลยนะครับทำให้ราคาทองคำแท่งนะครับก็กลับมาสามารถยืนอยู่เหนือ สามหมื่นสี่พัน เนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่ได้ปล่อยให้เรารอนานนะครับเงินบาทอ่อนค่านะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเราครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสแข็งค่าสุดนะครับในรอบสองสัปดาห์นะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีการที่จะเตรียมการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอย่างตัวเลข จี ดี พี นะครับในคืนนี้ก็คาดว่าจะมีการขยายตัวขึ้นมานะครับซึ่งก็จะบ่งชี้นะครับว่าการบริหารและการลงทุนในสหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งก็จะดันในส่วนของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยขึ้นตามนะครับแล้วก็จะสร้างความกังวลนะครับต่อเฟดเนี่ยที่อาจจะส่งสัญญาณนะครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับในปีนี้ก็คือดอลลาร์นะครับจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นนั่นเองช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับก็แข็งค่านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุด แปดสอง จุดนะครับ ดอลลาร์นะครับตอนนี้ทั้งในส่วนของดอลลาร์และก็ราคาทองคำ spot นะครับต่างพร้อมใจกันจับมือขึ้นนะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะครับตรงนี้ ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ หนุนนะครับในส่วนของทั้งราคาทองคำ spot แล้วก็ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับมาต่อกันที่ข้อมูลเทคนิคครับจากในกราฟครับ time frame รายสี่ชั่วโมงราคาทองคำเมื่อวานนะครับก็วิ่งในกรอบแคบๆทั้งวันครับจนกระทั่งช่วงค่ำเนี่ยราคาก็ผันผวนวิ่งขึ้นลงแรงอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวหากสังเกตครับทุกครั้งนะครับที่ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับจะมีแรงซื้อเนี่ยดันราคากลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วเสมอนั่นแสดงว่ามีแรงซื้อรอรับอยู่ด้านล่างเนี่ยมากพอสมควรครับตอนนี้นะครับราคาเนี่ยกลับมายกไฮสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยกโลสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับยังคงเคลื่อนตัวเป็นขาขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับจุดสำคัญเลยนะครับที่จะต้องสังเกตเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญบริเวณนี้นะครับว่าจะทะลุผ่านไปได้แล้วก็ยืนระยะได้หรือไม่นะครับหากยืนได้นะครับราคาเนี่ยมีโอกาสจะไต่ตัวขึ้นไปหาจุดสูงสุดเดิมนะครับก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนั่นเองก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ สองพัน เหรียญต่อไปครับแต่กลับกันครับหากไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่นะครับเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า เก้าสิบเจ็ด เหรียญได้นะครับระวังนะครับจะเกิดเป็น double top ก็คือราคาจะมีการปรับตัวลงนั่นเองครับ double top ก็คือลักษณะนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับไม่ผ่านก็ปรับตัวลงนั่นเอง ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยกำลังขึ้นมาทดสอบแนวต้านสำคัญอีกจุดอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนี้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ย่อมมีความผันผวนของราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยก็ได้เคลื่อนตัวอยู่เส้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคงอยู่ในโซน overbought นะครับพอปรับตัวขึ้นมานะครับสู่โซนแรงซื้อมากเกินไปเนี่ยก็จะมีการย่อพักตัวนะครับเพื่อผ่อนคลายในส่วนของสัญญาณแรงซื้อดังกล่าวก่อนครับ ซึ่งหากการย่อตัวลงแล้วนะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับยังคงมองว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อครับมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับแล้วก็ย่อกลับลงมาแล้วค่อยดีดกลับขึ้นนะครับขาขึ้นรอบใหม่เนี่ยจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มองว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับแล้วก็ปรับย่อตัวลงมานะครับแล้วก็เพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับมองว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นนะครับฝั่งซื้อยังคงได้เปรียบอยู่ครับแนะนำเลยนะครับว่ารอราคาเนี่ยย่อมาตามกรอบแนวรับนะครับหรือจะตั้งรอราคาไว้ก็ทำได้นะครับช่วงนี้นะครับราคาผันผวนหากดูราคาเนี่ยปรับลงมาปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นทันทีเลยนะครับแนะนำเลยว่าตั้งรอราคาไว้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับแต่สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีเวลาดูอยู่นะครับก็อาจจะไม่ต้องตั้งนะครับแล้วก็คอยดูราคาก็ได้ครับ ยังคงแนะนำนะครับว่าอยากให้รอเข้าซื้อในจุดที่ได้เปรียบมากกว่านะครับถ้าย่อลงมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับทุนเรายังคงอยู่ครับยังไม่แนะนำการไล่ซื้อราคานะครับเพราะจะยังคงเป็นเรื่องที่เสี่ยงอยู่นะครับตอนนี้ราคามีการปรับตัวขึ้นมาใกล้ๆโซนแนวต้านระวังนะครับก็มีโอกาสจะปรับตัวลงได้ตลอดเวลาครับ โดยแนวรับแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ กับอีกแนวรับหนึ่งเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญยังคงมองว่าวันนี้นะครับราคาเนี่ยไม่น่าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญลงไปได้นะครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่แถวๆประมาณสัก สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทถึง สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับสองแนวรับนี้ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านด้านบนนะครับ อาจจะแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับกำไรเล็กน้อยหรือว่าเท่าอ่าหรือว่ากำไรไม่เยอะนะครับแต่ก็ได้แน่นอนก็แบ่งปิดไปก่อนนะครับโดยแนวต้านแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับที่ราคาเนี่ยเคยเป็นจุดสูงสุดเดิมนะครับที่ราคาเคยมาทำไว้ครับกับอีกแนวต้านหนึ่งนะครับก็คือ สองพันสิบ เหรียญนะครับทะลุ สองพัน ขึ้นไปเลยนะครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่แถวๆประมาณสัก สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับสองแนวต้านนี้ สำหรับพี่ๆท่านนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยก็อาจจะถือรอไว้ลุ้นนะครับ สองพัน เหรียญนะครับในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยอาจจะถือรอไปสัก สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับแล้วก็ค่อยไปปิดนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีซื้อไว้นะครับตั้งแต่ประมาณสักรอบอ่าราคาที่ลงมาเนี่ย สามหมื่นสามพันห้าร้อย สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็แนะนำว่าอาจจะถือรอไปเสี่ยงถือรอไปอีกสักนิดได้อยู่นะครับ ในส่วนของพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะสั้นนะครับเล่นเป็นรอบๆนะครับก็อาจจะซื้อขายทำกำไรในกรอบนะครับแถวๆ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับก็เล่นรอบไปนะครับกำไร หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ยังคงพอทำได้อยู่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับช่วงนี้นะครับยังคงแนะนำว่าให้รอดูไปก่อนนะครับรอให้ราคาย่อมามากๆนะครับก็หากสังเกตนะครับว่าจุดต่ำสุดรอบที่แล้วนะครับจะอยู่ประมาณแถวๆสัก สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับอาจจะมองว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ได้เปรียบก็ได้นะครับเพราะว่าราคาตรงนี้ราคาในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยก็จะจะมีการขยับกรอบขึ้นมานะครับจากเดิมนะครับ สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้ก็ขยับกรอบมาเป็น สามหมื่นสามพัน สามหมื่น อ่า สามหมื่นสามพันสามร้อย นะ อ่า สามหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ สามหมื่นสี่พัน นะครับ สำหรับพี่ๆท่านนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับทุนก่อนหน้านี้นะครับที่ราคาสูงๆนะครับ สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับก็น่าจะรอไม่ค่อยอาจน่าจะรอไม่นานแล้วนะครับเพราะตอนนี้ราคาก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับด้วยการอ่อนค่าของเงินบาทยังคงเป็นปัจจัยหนุนด้วยและราคาทองคำสปอตก็ปรับตัวขึ้นมานะครับถ้ายังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ คืนนี้นะครับทางฝั่งสหรัฐเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญเนี่ยหลายตัวเลยทีเดียวก็คาดว่าจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยผันผวนได้ถ้ายังไงนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายด้วยนะครับขอให้พี่ทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่ารอขายที่ราคาเท่าไหร่หรือว่าซื้อไว้ที่ราคาเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ